ว้าว โอ้ไททัน ฮัมสดานอาเธอร์ เสร็จปะเสร็จไปหนึ่งครับผมโล่กันอะไรได้ เสร็จไปสองครับ ว้าวสาม Beyond Godlike กันไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมเป็นการต้อนรับเข้าสู่ War Robot เก้าจุดเก้าจุดเก้า อย่างเป็นทางการ ว้าว แล้วคือ พระเอกของเราครับผมไททัน Bedwyr โอ้โหดูนี่ ตอนนี้ที่ผมได้มานะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเลือดอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วอะแต่ว่า speed ครับผมอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นหุ่นที่ก็ไม่ได้เร็วมากใช่ไหมก็อย่างว่าครับผมมันเป็นหุ่นค่าย ดี เอส ซี สายแทง ก็หวังว่าจะแทงได้ดีๆนะ อ่าและโดยเฉพาะครับผมมีมากับปืนใหญ่ด้วยนี่ ว้าว ดูก่อนเลยครับผม Inferno ครับ เป็นปืนไฟครับผมที่ยิงระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตร ความเสียหาย สี่พันสิบห้า อุ้ย เท่มากๆ และปืนขนาดเล็กครับผมไฟโลนะ damage สองพันสี่ร้อยสิบ ครับ เฮ้ย แต่ว่า อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือว่าอะไรหรือเปล่านะ นี่ครับ คือ ปกติครับผมปืนเล็กเนี่ย มันจะเจาะค่าความต้านทานได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุด แต่ดูนี่ดิ คือปืนขนาดเล็กเป็นปืนไฟครับผมเจาะความต้านทานถ้าเกิดตันน่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเฮ้ยยิงหุ่นยิงไททันด้วยกันเข้าเต็มๆเหมือนกันน่ะ เฮ้ย อันนี้แปลกมากๆเลยครับผม ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่า ของมันเป็นแบบนี้จริงๆ เฮ้ย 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 มีลุ้นนะครับผมโคตรแรง มาพร้อมกับนักบินโตชิโร่ครับผมนี่เลย ความสามารถของโตชิโร่ครับผม ความสามารถแรกจะทำให้โล่ของ Bedwyr เนี่ยกางเพิ่มอีก ห้า วินาที และเพิ่มความทนทานให้ Bedwyr สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม และ จะเพิ่ม การแปลง damage มาเป็นเลือดของเราเนี่ยครับผมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ดีก็ดีครับผม แต่อันนี้คือก็เนี่ยได้มาแค่เลือก skill ครับผมยังไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้เลเวลที่ เจ็ดสิบนั่นเอง ขาดอีก สาม skill เนี่ย ว้าว เยอะเลย เยอะเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวรอลดราคาก่อนนะ แม้ว่าเราจะมีทรัพยากรมากแต่เราก็ต้องใช้ให้อย่างคุ้มค่าที่สุด และนี่ครับผมพระรองของเรา ตัวเล็กเลยครับผม นอร์เชโล ก็คือ <laughs> เป็นเชลโลเวอร์ชันวินเทจครับ นี่มาแบบ ออกแนวเป็น อะไรอะวินเทจอะเวสป้าหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็ดูเท่ดีครับผม นี่ อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยว ว้าว มาพร้อมกับปืนนอไลมิงแล้วก็นอเฟงบาวครับผม และยังมีนักบินคนใหม่ด้วย นี่เลยครับผม ฮิวโก้บุ๊กเกอร์ครับ จะทุกๆครั้งที่เจ้าเชลโล warp ไปเนี่ย จะยิงแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ้อนกันไปเรื่อยๆครับผม จนกว่า skill ของมันจะหมด อ่ะ ก็ถือว่าโอเค นะประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ครับผมเราจะไปลุยกันแบบเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนี่แหละสำหรับเจ้า Bedwyr ครับผมแต่ว่าเจ้าเฉินโลนี่ผมขอเปลี่ยนเป็นตัวธรรมดาดีกว่า เพราะว่าไอ้ตัวธรรมดาเนี่ยตันแล้วเดี๋ยวรอลดราคามากกว่านี้อีกหน่อยครับผมจะ อัพมาเล่น <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Bedwyr ในสนามแรกเนี่ยมันจะเล่นมันเล่นโหดสักขนาดไหนหรือเปล่าครับผมเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบเองนะเนี่ยว้าวตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon Brawler ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่างพอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้วในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไปและกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผมขอบคุณครับ ดูจุดสัญญาณนะครับผม ไปเปิดด้วยลิงก์ก่อนเลย ใช้ Ultimate Glory ครับ Let's go จะชาร์จ Bedwyr ได้เร็วไหมอ่ะ โอเคเราค่อยๆแอบไปก่อนนะกลัว Ripper เหลือเกิน <laughs> ไม่ว่าจะ reload นานขึ้นแต่ว่ามันก็ยังแรงครับ ไปกันอีกเอาเสาก่อนเลยรีบชาร์จไททันครับ โอเค ว้าว อ่าอ่าเปิดมันเฮ้ยลิงก์มาแล้วโอ้ลิงก์ชั่วโมงครับ ก็มาดิครับผม อ้าวหายตัว Phase Shift Phase Shift เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโดนไปดิเฮ้ยมาอีกตัวนึงว้าวสองตัว <laughs> ลิงเฮ้ยแต่ตอนนี้ลิงเยอะนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่างูครับผมมันโดน nerf ไปใช่ไหมมันบินได้แป๊บเดียวตาทิพย์แป๊บเดียวห้าวินาทีครับลิงก็เลยกลับมาเพียบเลยโดนไปหนึ่งครับ โอ้โอ้โอ้นูฮิออนนูฮิออนโอ้โหแตกเลย ว้าวเฮ้ยแรงเหรอเนี่ยเออนั่นมันยิงต่อเนื่องอ่ะ ว้าวยิงไม่พักครับผมคู่รีครับไปกัน แหนจะมาเอาเสาบ้านกันง่ายๆอย่างงี้เหรอ โอ้ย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 เรียบร้อยไป โอ้โหหนักหน่วงหนักหน่วงครับไปกัน ดูดิแหมเสาบ้านนี่คือแบบโคตรคึกอ่ะลิงอีกตัวหนึ่ง ลิงเพียบลิงเพียบครับ โอ้โหไทฟอนไทฟอนว้าวว้าวลิงลิงลิง โอ้ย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 ทิ้งป้อมไปก่อนเลย อือหือ เพียบครับเจ็ดไปหนึ่งอ่ะเพื่อนเราจัดการไปครับ เฮ้ยแพ้ด้วยครับผมหมดแล้วป้อมหมดแล้ว เฮ้ยแพ้หยุดวิ่งก็นิ่มเปล่า เฮ้ยไบรท์โอ้โห เสร็จเลยเสร็จเลย มาว้ายไม่ทัน โว้เพียบอ่ะ ไปมามามาพระเอกเราลงแล้วครับผม เฮ้เลือดสี่ไอ้เลือดแปดแสนสี่เลยนะ เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยเพิ่งเพิ่งใช้ไปเป้าหรือคนอื่น เวอร์ โอ้ย มาเด้มาเด้แพ้แพ้ ว้าวโอเค คิวแรกเปิดไปสวยๆครับ โอ้ยจะทันเสาเขาไหมเนี่ย เฮ้ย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 ไอเฟลครับกลางโลเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็โอ้โหเกินระยะอ้าย <laughs> ไอ้งูอีก เฮ้ยลูชดอครับโอ้เพียบเลยว่ะ ไททันเพียบเลยว่ะ โอ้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  เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนครับ นี่นี่นี่ อะไรนั่นล่ะโอเค ใส่ skill ไปครับผมตันไปปุ๊บนี่บลายบลายเห็นแล้วแค่คนเดียวแต่เขาก็ยิงเราไม่ได้ไง <laughs> เออว่าดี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  จัดไปครับผม โอ้โหเรียบร้อยเลย ไปลุยว้าวมาเดมาดิ กลางโลครับ ไม่ถึงไม่ถึง ดูไฟดูไฟ ดูยันแม่ดิ โอ้โหไป เดี๋ยวช่วยเพื่อนเราก่อนมาหลบหลังโล่เร็วหลบหลังโล่เร็ว โล่หมดแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้โห จัดไปครับอุ้ยบลายอีกแล้วแก้บายแก้บาย มี anti-jamming ครับเรียบร้อย กลางโล่เลย เน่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  โอ้ยปืนร้อนเหรอโอเค โหเลือดเราเหลืออยู่สี่แสนแล้วอะ ว้าว โอ้ไททัน ฮัมสดานอาเธอร์ เสร็จปะเสร็จไปหนึ่งครับผมโล่กันอะไรได้เสร็จไปสองครับ ว้าวสาม Beyond Godlike กันไป โอ้โหตับนี้ดีว่ะ ไฟร้อนๆน่ะ อะไรใครเซตใครเซต โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวมีคนมาแจมมีคนมาแจมเรียบร้อยไปครับผม Living Legend ครับอุ้ยไกลว่ะ อันนี้ก็ไม่ถึงไอ้นี่เฮ้ยลูชดอมา โอ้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  เดี๋ยวก่อนนี่โลบแล้วโลจะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้โหโอเค เขา reflect พอดีครับขยับไม่ได้ครับ จัดมาครับ คือเขาก็เกิดยิ่งยิงโล่เราเยอะๆนะก็อย่างเงี้ยดูดิเลื่อนล้านกว่าแล้วอะ ว้าว สุดๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลางโล่อยู่อย่ายิงหรืออาจจะยิงอ้อมหลังได้นะ แหมดูดูมันจะมุดดูมันจะมุด เออโอ้ย มีโดรนเหรอ แต่จะรอดล่ะ เรียบร้อยไป คือสไตล์มันเหมือนอาเธอร์เลยอะการเดินการอะไรต่างๆอะเนอะ โอ้โหแต่ปืนระยะสามร้อยห้าสิบไง โอ้ยไม่รู้สึกเลยเอ้ยคันๆ <laughs> มาเด้อ โอ้โหเรียบร้อยครับผมแค่ไฟสะบัดไปโดน ไอ้นูนไอ้นูนไอเฟลดิปืนโค้งดิ จัดไปครับผมบลายไป เดนมาร์กโดนเดนมาร์กด้วยนะ โดนเปล่าโดนเปล่า โอ้ยเนี่ยเนี่ยมีกลางโล่อยู่นะแต่ว่าโล่มันไม่ขึ้นโชว์เว้ยเออแปลกว่ะ ไปครับผม ดอกแดกดอกแดกไปเอาเสาก่อน เขาเหลืออยู่สามคนแล้วอ่ะ ก็ถือว่าโอเค โอ้โหเลือดแดงมาครึ่งหลอด <laughs> อะไรวะโอเคครับผมจบไป ว้าวเฮ้ยเบดเวียสนามแรก เฮ้ยเป็นไงมั่งวะเนี่ยว้าวว้าวว้าวสิบเอ็ดล้านสิบสี่คิวครับผมโอ้โห เก้าเสาด้วยนะว้าวสนามแรกสุดยอด กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ย เวทเวียมันก็อ่ะอันนี้ครั้งแรกครับผมมันก็ดูแบบเล่นถึกๆทนๆดี <laughs> คือ คือตอนแรกปัญหาที่ผมกลัวเลยครับผมคือปืนโค้งไง ว่าเฮ้ยมันเบดเวียมันจะโดนยิงเจาะหัวลงมาถ้าเกิดไอเฟลบิน ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ใส่ใส่ปืนโค้งลงมาเฮ้ยแต่โล่มันก็แบบกันแทบมิดเลยนะถ้าเกิดไม่โยนข้ามหรือว่าอยู่ใกล้จริงๆครับผมไม่โดนตัวเออว่ะเออแล้ว ปืนไฟปืนไฟครับผมผมว่ามัน ชาร์จยานแม่เร็วแปลกๆป่ะ คือสามกระบอกยิงแบบยานแม่วืบ เต็มเลยว้าวคือ <laughs> อันนี้น่าจะ bug มากกว่าครับผมแต่ว่าไอ้ปืนไฟเนี่ย damage ที่เห็นเนี่ยผมมันคือว่ามันเป็น damage ต่อหนึ่งลูกไฟอ่าหนึ่งวินาทีอาจจะยิงยี่สิบหรือสามสิบลูกไฟก็ได้ครับผม นั่นแหละยานแม่ก็เลยชาร์จเร็วแต่ผมส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็น bug นะมันคงจะไม่เร็วขนาดนี้เร็วเวอร์เกินไป นะรู้สึกว่าแต่ก่อนมันจะมีปืนอะไรนะที่ชาร์จยานแม่อย่างเงี้ยวืบเต็มเลยวืบเต็มโอ้โหกดใช้ยานแม่กันไม่ถูกเลย ว้าวแต่เจ้าเบดเวียนี่ที่ตามสเปคของมันเอาจริงนะก็ cooldown แปดวินาทีครับผมนี่ตรงนี้แต่พอลงสนามจริงอ้าวเฮ้ย cooldown skill โล่สิบสองวินาทีอืมอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวเลขผิดหรือว่า skill ในเกมของมันผิดนะ ส่วนตัวผมว่าน่าจะแบบเออแปดวินาทีแหละ เพราะเขาก็ประกาศมาตั้งนานแล้วผมว่าแปดวินาที เฮ้ยอะไรกันเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้ครับผมมาประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับปืน Subduer ไปทั้งเจ็ดคนด้วยครับผมไปครับผมไปดูกันว่าใครจะได้ไปว้าว มาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผม ก็จะใช้เว็บไซต์เดิมนะมาที่วิดีโอที่ผมให้เพื่อนได้ลง ไอ ดี ไว้ครับผม คัดลอกที่อยู่วิดีโอมา วางไว้ตรงนี้ และที่สำคัญจะต้องมี แฮชแท็ก DMBL ครับผม มาดูกันว่ามีผู้โชคดีอยู่ทั้งหมดกี่คน หนึ่งร้อยสี่สิบหกคนครับ โอเค มาดูกันครับผมว่าคนแรกที่คนที่สองสิเพราะผมแจกใน live stream ไปแล้วหนึ่งอันมาดูกันว่าคนที่สองที่เป็นผู้โชคดีที่ได้รับ Subduer ไปเนี่ยคือใครครับผม คนนั้นก็คือ คุณสลันครับผม ใช่ไหมอ่ะ ใช่ละมั้ง <laughs> โอเค บอกคนไทยให้เขียนชื่อเล่นมาด้วยก็ไม่เขียนนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ไงเนี่ย แบบมันจะเป็น handle ครับผม เอ็ม เจ ครับ M ไม่ใช่ ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไป มาดูกันครับผมว่าคนที่สอง คนที่สามสิอ่ะเฮ้ยผมตัวใหญ่เกินไป ย่อก่อนครับปึ๊บ คนที่สามที่จะได้ซับดูเออร์ครั้งที่สองไปเนี่ยคือใคร ใครครับผม ไปกันปึ๊บเขาให้ครับผม user จี เอส โอเค นะครับ พี เอ ครับผม ซ้ำไหมเอ่ย พี เอ็กซ์ ไม่ใช่ โอเค ไม่ซ้ำก็ได้ไป ผิดปุ่ม <laughs> ต้องตบมือสิ จะเย่ทำไมเรา โอเคครับผม อันที่สี่ครับ จะเป็นของใคร อันที่สี่ครับผม เป็นของน้องตี้ โอเค เห็นนะ ใส่ชื่อมาแล้วก็เรียกกันง่ายขึ้นนะครับผม ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่านยากมากๆ <laughs> บางอันก็อ่านไม่ได้ โอเค Android ด้วย เจ็ด ยู นะครับผม ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไปเลย yes โอเค อันที่ห้าแล้วครับ จะเป็นของใครนะ อันที่ห้าครับ เป็นของคุณศักดิ์ณรงค์ ใช่ใช่ไหมนะ ใช่สิ ต้องศักดิ์ณรงค์สิ คนไทยไม่เขียนชื่อเล่นมาเลย ปั๊บเข้าไปครับผม เอ็น เอ็น ครับ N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  ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไป โอเคนะ อันสุดท้ายสำหรับ บุคคลทั่วไป อ่า อันสุดท้ายครับผมเป็นของใครเอ่ย อันสุดท้ายครับผมเป็นของวุฒิพัฒน์ชื่อน้องกันนะครับ คุณกัน โอเค คุณกันนะ พี ซี ด้วยเน่ วางไว้ครับผม ศูนย์ อาร์ ครับ ศูนย์ อาร์ ไม่มีซ้ำผมก็ได้ไป อ่ะ มาในส่วนของสมาชิกกันบ้างดีกว่านะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมมีสมาชิกที่ลง ไอ ดี อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม คนครับผม มิสเตอร์ธวัชชัยไม่ได้ลงเอาไว้ เม้นอย่างเดียวปะเธออดเลย โอเค ไปดูในส่วนของสมาชิกกันดีกว่าครับ อ่ะการจับรางวัลสมาชิกนะครับผมก็จะมีอยู่สามคนนะ ไปครับผม รางวัลสุดท้ายของสมาชิกเนี่ย ใครจะได้ไปครับผม ไป ใครจะได้ไปครับผม ปายป๊อป ว้าโอเคครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง เจ็ด คนด้วยนะผมแล้วขอติดตามกันว่าในอัปเดต เก้าจุดเก้าจุดเก้า ที่เพิ่งจะมาเนี่ยจะมีอะไรมาแจกเป็นอย่างแรกครับผมซึ่งจริงๆผมก็ แจกปืนไททันก็ได้นะ <laughs> อันนานะโอเคครับผมคอยติดตามกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย